วันนี้ที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น นายธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้เดินทางพบปะพี่น้องชาวอำเภอหนองพอก พร้อมด้วย ดอกเตอร์รัชนีพลซื่อ สสร้อยเอ็ด เขตสาม และคณะ บี เอ็ม ซี ทีวี หน่วยเผยแพร่ศีลธรรม กรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม สามารถจำปาวาย รายงาน
ขณะนี้ นะครับจะมานะครับ เพื่อที่จะมามอบความสุขให้กับพี่น้อง
เอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่เคารพผมนายภัสกรธนแสนไทย นายอำเภอหนองพอกในนามของชาวอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะได้ลงพื้นที่ตรวจราชการเยี่ยมเยียน และให้กำลังใจพี่น้องประชาชนชาวอำเภอหนองพอกในวันนี้ อำเภอหนองพอกแบ่งเขตการปกครองออกเป็นเก้าตำบล หนึ่งร้อยยี่สิบหมู่บ้านสองเทศบาล แปดองค์การบริหารส่วนตำบล ประชากร หกหมื่นหกพัน มีพื้นที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ไร่ พื้นที่บางส่วนในเขตป่าสงวนพื้นที่ทางการเกษตร หนึ่งแสนเจ็ด การเกษตร ปลูกข้าวอ้อยมันสำปะหลังและยางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจ อำเภอหนองพอกยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดร้อยเอ็ดคือเป็นที่ตั้งของ มหาเจดีย์แห่งอีสานพระมหาเจดีย์ชัยมงคล ใช้งบประมาณก่อสร้างจนถึงปัจจุบัน สามพัน กว่าล้านบาทนะครับดำเนินการสร้างโดย หลวงปู่ศรีมหาวีโร บนเนื้อที่หนึ่งร้อยเอ็ดไร่ กว้างหนึ่งร้อยเอ็ดเมตร ยาวหนึ่งร้อยเอ็ดเมตรและสูงหนึ่งร้อยเอ็ดเมตร รวมยอดทองคำเป็นหนึ่งร้อยเก้าเมตร ในระยะแปดเมตรที่ต่อยอดใช้ทองคำน้ำหนัก สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทหรือประมาณ หกสิบ กิโลกรัมเป็นศูนย์รวมใจ รวมความศรัทธาของ ภาคอีสานและชาวจังหวัดร้อยเอ็ดในโอกาสนี้ ชาวอำเภอหนองพอก ขอต้อนรับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะด้วยความยินดียิ่งครับ